เขี้ยวเสือ มาแกะเป็นตัวเสือ แล้วใส่กระเช้า เป็นของหลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ยก็คือคลองด่านอยู่จังหวัดสมุทรปราการ ดูว่าเก่า แล้วมีเขาสอนว่าให้ดูตรงขา ตรงเล็บเขาอะนะ มันจะเรียวแหลมถึงจะแท้ อันนี้ดูแค่คร่าวๆ แปลก เอาตัวเขี้ยว ทำไมเอามาทำตัวเสือ จัดเป็นเครื่องราง เพราะว่าเขารู้สึกว่าเสือมีพลัง มีอำนาจ แล้วก็คล้ายๆกับเป็นเจ้าป่า กับประเภทก็ไม่ธรรมดาหรอก แม้ว่าจะเป็นเจ้าป่ารองจากสิงโต แต่ใครพบเห็นเสือก็ต้องเพ่น คนที่ดุดุเขาเรียกว่าโอ้โหดุอย่างกับเสือ เขาไม่เรียกว่าดุอย่างกับหมาหรือกับแมว ดุอย่างกับเสือ มันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ เป็นสัตว์ป่าเลย เอามาเลี้ยงก็ยังไว้ใจไม่ได้ เพราะว่าธรรมชาติของเขาเป็นสัตว์ดุ ดุร้าย เจ้าอารมณ์ ยังเอามาใช้ว่าปีอะไรนะ ปีขานก็คือปีเสือ นี่คนเกิดปีขานควรจะห้อยเสือตัวนี้